สวัสดีครับพี่เพื่อนครับ ผม HappyBangpu นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสายพระเครื่องนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดหัวถนนนะครับเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการครับ ผมทราบข้อมูลมาว่าที่ตลาดแห่งนี้มีสนามพระเครื่องนะครับ เมื่อกี้ผมขับรถวนไปดูแล้ว ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ผมเพิ่งมาตลาดหัวถนนเนี่ยคือเป็นครั้งแรกนะครับพอดีทราบมาว่าที่นี่มีตลาดพระเครื่องก็เลยพาพี่เพื่อนๆมามาดูนะครับว่าผมจะได้เช่าอะไรหรือตลาดเนี่ยเขาจะขายพระแนวไหนนะครับ อย่าลืมมาตามมาตามมาดูนะครับก่อนอื่นฝากพี่เป็นเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง HappyBangpu ด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยลิ้นพันกันตื่นเต้นครับมาครั้งแรกครับไปไปดูกันครับ นี่เจอแล้วครับ หัวถนนสนามพระเครื่องครับไปไปดูกันครับ
พันสอง
พระเยอะนะครับพี่ ไม่ตลาดไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่ ผมเมื่อกี้เจ้าของร้านไม่อยู่ผมเล็งไว้แล้วเนี่ยถ้าร้อยหนึ่งเนี่ยเอาใบหนึ่งเนี่ย ไม่รู้เจ้าของร้านไปไหนครับ เนี่ยผมหายดูโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเยอะเยอะเหมือนกันคนเต็มเลยโอ้โห เมื่อกี้ผมถามเขาบอกสี่ร้อย ใบครึ่งใช่ไหม
ได้สามบาทเลยเป็นเงินครับ
สามบาท แล้ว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 เนี่ยไอ้นี่ขุดสารเนี่ยครับ
นี่สามร้อยครับ
อันนี้คือปูเผือก
ครับไม่รู้ปีไหนนะ
คู่นี้สามบาทใช่ไหมอ่ะ
คู่นี้เอาสี่ร้อยกันเนี่ย
อันนี้สวยดี สี่ร้อย ก็เตะ
เนื้อเนื้อเนื้อเงินก็ขายเกินราคา
นี่เหรอ
ใช่เป็นเนี่ยหลอดขีดเงิน
ก็เปิด เนี่ยถ้าสามใบกำลังสวยเผื่อไป เผื่อไปแบ่งพวกพวกเลย นี่
เป็นได้เนื้อเงินอะไรค่าเงินก็คุ้มแล้วผมว่า
หรอ นี่ไม่รู้แล้วอันนี้อันเดียวเท่าไหร่สองร้อย
เอาร้อยห้าสิบเลยครับ
ร้อยห้าสิบ โอเคครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ขออนุญาตเขาแล้วนะครับอันนี้มี อันนี้มี อาบูชา ขอบคุณครับนี่ เอามาแล้ว
สวัสดีครับได้ของไหม ชั่วโมงนี้ก็อย่างนั้นแหละผมก็ซื้อของย่อยๆ
วัดสวนหิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพักของ
เนี่ยพันหนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้ไม่รู้เอาไปเล่นฮะอันนี้ร้อยห้าสิบ แสดงว่าช่วงนี้ผ้าราคาร่วงเลยพี่
ครับผม
คุยกัน
แล้วราคามันลง
คือคนซื้อซื้อน้อยลงอะผมว่ามันได้ลงแค่นี้แล้ว
เศรษฐกิจไม่ดี
นี่อันนี้อันนี้
ต้องเสี่ยงครับ
อันนี้นะครับ อันนี้เอาแล้วนะ
เฮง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  เฮงเฮง
ขอหนึ่งบาท
เฮงเฮง
รวยรวย
รวยไม่ไหวแล้วร้อน
ไว้
รวยรวยเฮงเฮงครับ
พี่ขอบคุณมาก
อืมครับ
การไปเลย
โอ้เนื้อสวยเนื้อจัดนะฮะสมเด็จอรหันต์ฮะ
มีเม็ดมวลสาร
รวยครับ
อันนี้ปูดูนะเนี่ยหายาก ตลาดหัวถนนเนี่ยใครจะมาปรึกษาก็มาได้เลยเนี่ยมีของดีแน่นอนครับ
ผมดูผมดูพี่อยู่นะ
นี่
ดูในนี่อยู่
ครับโอ้โห ผม HappyBangpu เนี่ย
ได้
นี่อันนี้พอเดิมครับ ช่วงนี้รายได้ดีไหมครับพี่
ก็เรื่อยๆพี่
วันไหนขายได้มันก็มีรายได้ดีใช่ไหม
เงียบพี่ ก็พอได้
พ่อปูน นี่ ของดีเยอะเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ เราสุขใจฮะ อันนี้ก็เปิดไปเท่าไหร่พี่
ห้าสาม
ห้าพันสามก็ไม่แพงนะครับเนี่ย แดงๆนี่ผมเห็นเป็นหมื่นนะฮะบางทีนะ
มัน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 ไม่บอลไง
ไม่มีบอลถ้ามีบอลเป็นหมื่นใช่ไหม
บอลแพง
อันนี้ นี่เขามันจะแยกเป็นสองชายสามชายนะนี่ สองชายใช่ไหมนิยมสองชายแพงกว่าสามชายใช่ไหม
ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่รู้ว่ามันสองชาย
เอาแล้วนี่กี่พันอย่างเงี้ย
เปิดสิบแปด
ไม่แพงนะ
ได้อยู่ปานของด่าน
ขอพานกองด่าน นะครับเยอะไหมครับ ตลาดหัวถนนนี่ เยอะจริงๆ โอ้ยกุมารทองพ่อจ้อยนะพี่เนาะเปิดไป นี่เปิดไปห้าพันเลย สายพ่อจ้อยนี่ ไม่พลาดแน่ โอ้ข้างหลังมีโอ้ มีเขียนว่าจ้อยด้วยฮะ ค้าขายกำไรงาม สวยครับขอบคุณครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่พิเศษ
ดูยี่ห้าศตวรรษครับเยอะ โอ้
ผมอยู่ในกลุ่มเรารักพุทธชาติ
ผม อันนี้แท้ทุกองค์ครับผมการันตีให้เลยนี่ไม่ต้องส่องเนี่ยเห็นเลยอย่างเงี้ยมันสภาพเออมันชัดคม นะ ของเก๊มันจะใช้มันจะเหลือบๆหน่อยเออเพราะว่าผ้าสองพันห้าร้อยผมเห็นมันจะเหลือบๆสีมันจะสว่างเยอะนะ
ที่ไหนมันได้
เก เป็นสากลนะ ทางนี้อยู่ไหนครับ
ของผม HappyBangpu ครับ โอ้นี่สุดยอดครับ ตลาดหัวถนนพี่โจคลองสวนมาทุกวันหรือเปล่าครับ
ไม่ครับมาเฉพาะวันพุธกับ
วันพุธกับเสาร์เออแล้ววันนี้วันอาทิตย์
วันที่เนี่ยบางทีผมมาดูตลาดเฉย
อ๋อพุธเสาร์ ปรึกษาได้ครับโจคลองสวน
วันอาทิตย์ไม่แน่นอน
โอ้นี่ผมต้องจัดแล้วเนี่ยผมสงสัยอาจจะต้องจัดที่เขาสักองค์ครับ แต่ก่อนพระย่อยทุกวันนี้เป็นพระหลักครับ ยี่ห้าศตวรรษ นี่ครับสวยทุกองค์ ขอบคุณครับพี่โจคลองสวนครับ
ไม่มีเศษห้า
มีพ่อเกษม นี่พระปฐมเจดีย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยช่วยพระไม่มีแล้ว
เหมาไปหมดแล้ว เหลือแต่ผ้าพางเจ้าของ
นะ
อ๋ออันนี้กล่องกล่องเดิมของอันนี้นะ
เห็นไหมเจอเนี่ยเจอฝาบาทมาไม่เลี่ยมใช้
ยังไม่ได้เลี่ยมเลยว่า
มาสะดุดร้านนี้ครับโอ้เพียบ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เครื่องราม ชื่อน้องตั้มนะเผื่อใครมาตลาดหัวถนนนะ นี่พ่อปาน อันนี้พ่ออะไรนะเมื่อกี้ที่บอก
พ่อหอมพ่อหอมพี่
พ่อหอมซากหมากนี่สวยมากเลยครับสวยมากสวยมากเก่าจัดนะ ขอดูเสือนี่หน่อยครับ
ได้ได้พี่
โอเคพอเงิน
นี่ ครับ
อ๋อ
นี่เป็นโป่งฟ้าเลยพี่
เออ เท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้หมื่นห้าพี่
หมื่นห้าไม่แพงนะ
สวยสวย
ขึ้นพันทิปนี่แพงกว่านี้นะ
ไม่ไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นตลาดใหญ่เลยพี่เราอยู่ตลาดล่างเลย
จะย่อยก็มีนะเนี่ย ตามต้มตุ๋น แต่ว่าแล้วแต่ชอบนะเขาพี่น้องก็ไม่เคยต้มใครนะครับ ก็คูณ
นี่พี่เขาแล้วพี่ก็
นี่ก็บาท
เออสายคนแน่น สายคนแน่นดีเนาะ ได้อะไรยังพี่
สวัสดีค่ะ
เพิ่งมา มาดิพี่อะไรดี
อันนี้ไม่รู้จักหลวงพ่ออะไรไหม
พันเลยที่มาโอ้ เพราะว่าไงดี ราคามันแพงอะไรพี่เดี๋ยวนี้แพ้ยอดขายไม่ได้เลยเบื่อเลยไม่หายเลย เรียกเก๊ขาย เอาทุกแบบพี่
ครับ
เป็นไงบ้างพี่คนติดตามเยอะยัง
ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะต้องเริ่มเริ่มใหม่อย่างเงี้ยเลยนานเลยทำมานานเลยพี่
ประมาณปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งแล้วนะ
ครับเข้าไปดูหน่อยสิ
ได้ได้ช่องอะไรพี่
แฮปแฮป Happy บางปู
Happy บางปู
ครับลองเข้าไปกดดูเป็นภาษาอังกฤษนะ
ได้ได้พี่
ขายคนขายเยอะๆขายคนขายเยอะ
ถ่ายผมนี่เดี๋ยวดังเลยนะพี่ร้านแตกเลยนะผมบอกเลย
แกร้องเพลงเพราะด้วยบอกเขา ผมได้หายาก
เป็นไงบ้างเปิดยัง เฮ้ย โอ้ จบยังนั้นน้องที่ร้องไปต่อจบยัง จบแล้วสิบยี่สิบ
มีพ่อค้าย
เพื่อนเอาดีๆ
ก็
ได้ของไปนะเอานี้
มีพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน
ติดไปได้ที่มาดูไม่เป็นหรอกแต่ว่ามัน สวยดีนะ อะไร
ครับก็ พระเยอะมากจริงๆนะครับผมเรียกว่ามีนิดเดียวไม่นิดเดียวครับใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็พระเยอะด้วยที่ตลาดหัวถนนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆว่างนะครับฝากนะครับ มาด้วยนะครับมาดูที่ตลาดนัดหัวถนนนะครับมีพระเยอะจริงๆอาจจะเป็นเจอพระบ้านท่านนะฮะแล้วก็ อาจจะได้ของฟุกของหลงครับเป็นไปได้นะครับ ผมก็ HappyBangpu นะครับเช้านี้ก็เอ่อ เดี๋ยวผมจะไปเดินดูพระต่อนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็มาครับ อย่าลืมอีกสุดท้ายนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ดูดูครับ นี่เยอะมากเลยครับ